เอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน แต่ผมเชื่อป้านะครับ พี่น้องเชื่อป้า แล้วหนึ่ง เราก็ได้ยินกับหูเรา มันเป็นคนพูดเอง แต่ผมมาฟังวันนี้ โอ้ยคนละเรื่องเลย หนังคนละม้วน
คนละเรื่องเลยบอกว่าที่เคยเว้านั่นบ่
แม่นคนละเรื่องเลย หนังคนละม้วนเลย
บ่รู้บ่เห็นใครซื้อ
ใช่ แล้วมันเป็นจริงอย่างที่ป้าพูดทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นเขาว่าเบิดเลยบัดนี้ ถูกกัน นี่นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ ในเรื่องการจับ GPS ค่ะ เหมือนเขาหลอกล่อให้เราเข้าไปค่ะ
เหมือนเขาวางแผน
เหมือนเขาวางแผนเลยค่ะนะ ให้เราไปจับ GPS ค่ะ เราจับ GPS เป็นคนเดียวค่ะนะ เหมือนกับป้าสางเขียวก็เหมือนกันค่ะ เราไม่มีเวลาค่ะวันนั้น เพราะมันมีที่ดินนะคะ แปลงติดกันค่ะ เราวัดเป็นคนเดียวค่ะ เราก็ได้วัดให้เขาด้วยของเราด้วยค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ นะ มันเป็นแบบนี้จริงๆ FC นะ
ว่าเขา
เราก็ไม่คิดหรอกค่ะว่าเขาจะวางแผนค่ะ วางแผนไม่วางแผน เราไม่คิดหรอกค่ะนะ เพราะเราไว้ใจเขาค่ะ นะ
นางเอกไปอีก
เรามารู้วันนี้นะคะ ว่าเขาคิดแบบนี้กับเรานะ เราเสียใจมากๆค่ะนะ ที่เราเคยให้ใจเขาค่ะนะ เราไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะ ว่าเขาจะใจร้ายใจดำกับเราแบบนี้ เขาคิดกับเราแบบนี้ค่ะ เขาโกรธเขาเกลียดเราเรื่องนี้ค่ะ หนูก็เพิ่งรู้นี่ค่ะนะ เรื่องเครื่องสับมะพร้าว หนูไม่รู้เรื่องค่ะนะ หนูไม่เกี่ยวค่ะเรื่องนั้นค่ะนะ มันเป็นเรื่องของเขา เขาซื้อมาเองของเขาค่ะนะ แต่ว่านะคะ หนูรับสารภาพค่ะนะ เรื่องหนูเข้าไปปรับทุกข์ปรับสุขกับเขาจริงๆค่ะ เข้าไปจริงค่ะนะ รับสารภาพค่ะตรงนั้นค่ะ บ่ค่ะ บ่ โอ้ย ตายเนาะค่ะเนาะ เนาะ เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ นะ เอา เฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซั้นแหละ เอาโลดนะ แต่ว่ากูเบิ่งมึงก็บ่มีความสุขหรอก ตั๋วโลด หาเรื่องมาตั๋วเรื่อยๆเด้อ เอาเขียนบทไว้ บัดนี้สิตั๋วเรื่องหยังมื้ออื่นเด้อ เขียนไว้ นี่นะคะ ถ้าเราจะโกหกใครนะคะ เราต้องแก้ให้ได้ค่ะนะ ถ้าคิดจะโกหกคนค่ะ นั่นไง
คิดคำตอบ
เออ เราต้องคิดคำตอบให้ทันค่ะ
ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะว่า
นั่นไง พี่น้อง FC
พูดยังไงต่อไป
มันคิดคำตอบไว้ล่วงหน้า มันเขียนบทไว้เลย ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ไง เออ มันไม่รู้เลย มันไม่รู้ไม่ชี้ เรื่องเครื่องสับมะพร้าวก็ไม่รู้ ว่าเขาซื้อมาเองของเขา หนูไม่ยุ่งค่ะ หนูไม่เกี่ยวกับหนูค่ะ บ่เกี่ยวบ่ค่ะ โอ้ย แต่แม่นเนาะค่ะ ก็ยังมึงก็ยังเว้าอยู่บักไหลว่าเอาแพงมึงก็ไปเบิ่งนำเพจ ข้อยก็ซื้อมาบัดนี้ เห็นไหมไปเหย้าเขาซื้อบัดนี้
ไม่ไงพี่เบียร์
แม่
พี่เบียร์ยังไม่เข้าใจประเด็น
ฮะ อะไรนะ
ในเมื่อบอกว่าไม่เกี่ยวกับเครื่องสับมะพร้าวจะมาว่าแรงจูงใจได้ไง เขากำลังจะพยายามโยงว่า ทางพ่อพระเอกนี่ไม่พอใจเรื่องเกี่ยวกับการอันกับเครื่องนี้ จึงพยายามที่จะเอา ความเครียดแค้นตรงเนี้ย มากระทำการมา เขาเรียกว่าอย่างมาก่อเหตุ นะทั้งที่มันอ่ะไม่รู้เรื่องเลยมันก็เลยกลายเป็นว่าในชั้นต้นอ่ะไม่มีแรงจูงใจเพราะมันคิดบ่ออกว่าเป็นเรื่องนี้
มันคิดบ่ออกว่าเป็นเรื่องนี้นะเข้าใจบ่
แล้วก็เพิ่ง
ก็เลยไม่รู้ว่าเขาคิดกับมันแบบนี้เข้าใจบ่
คือเป็นเรื่องแก้ต่างด้วยว่าตัวเองที่ไม่รู้แรงจูงใจ
ใช่ที่ไม่รู้แรงจูงใจน่ะ มันก็เลยว่าไม่รู้ว่าเขาคิดกับมันแบบนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะคิดกับเราแบบนี้ไงว่าโกรธจะเกลียดเราเรื่องนี้ไงเข้าใจไหมแผนการของมันที่ไม่มีแรงจูงใจในชั้นต้นไงพี่เข้าใจไหมสิ่งที่ผมพูดนี่
แล้ววันนี้
นี่ไงแม่นางเอกมันบอกว่าแม่นางเอกออกมารับสารภาพเองเห็นไหมน่ะ
มาสารภาพเอง
มันก็เข้าแก๊ปมันอีกทีนี้เห็นไหมมันก็มาพูดเรื่องนี้เลยเห็นไหมนี่ ก็ไม่คิดมาก่อนเลยค่ะว่าเขาจะคิดกับเราแบบนี้ค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องนี้
ว่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ เราไม่รู้มาก่อนเลยค่ะ เห็นไหมล่ะพี่น้อง FC เห็นไหมล่ะ
เข้าใจไหม
มันพูดทำนองเหมือนว่าอะไรครับในศาลชั้นต้นนี่ มันคิดไม่ทันไม่รู้ว่าเขาจะคิดกับเรื่องเครื่องสับมะพร้าวนี่ไงคือแรงจูงใจเข้าใจไหม จริงที่ผมพูดนี่ เข้าใจไหม แล้วในศาลอุทธรณ์มันก็มีแรงจูงใจเข้ามาจนได้ไงเห็นไหม เห็นไหม พี่น้อง FC
นิทาน
นะครับนะเห็นไหม
ละครสั้นหลังค่ะ
นี่แหละครับละคร
<laughs>
โอ้ยนะละครเรื่องนี้นะ
ถ้า คิดให้ลึกค่ะ
คิดให้ลึกตีโจทย์ให้แตก ดูเอาเองนะครับกับคำพูดฟังเอาเอง ผมฟังถึงกับอึ้งเลยคนอะไรถึงจะเป็นได้ถึงขนาดนี้ นะครับไม่กลัวบาปกลัวกรรมกลัวเวรเลยเนาะไม่อายปากตัวเองเลย
อ้าวเฮ็ ดจังใดได้จังสั่นล่ะ
ใช่นะครับพี่น้อง FC นะครับ คนที่โง่ก็ไปหลงเชื่อทีนี้
คนไม่เท่าทัน
ใช่คนไม่เท่าทันนี่แหละครับความสงสารของคน มันทำให้คนตาบอดนะ บางครั้งนะ สงสารแต่ไม่ฟังเหตุฟังผลนะครับ พี่น้อง FC แต่ผมสงสารจริงตุ๊กตา
สงสารจริง
สงสารจริง
ไม่น่าจะแบบนี้แต่ว่าพูดถึงอะ
ใช่ ใช่
พอมาได้ยิน
พอมาได้ยินแบบนี้มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ เพราะคุณไม่พูดตามความจริง ถ้าคุณพูดความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง คนยิ่งจะสงสารคุณมากกว่านี้นะ อันนี้คุณพูดไม่จริงไง คุณไม่แสดงความจริงใจ เห็นไหมครับ พี่น้อง FC เห็นไหมทีนี้
เห็นไหม พอมันเป็นแบบนี้มันก็คลุมเครือ มันไม่ได้กระจ่าง
ใช่ มันไม่ได้กระจ่างเลย พูดแต่ว่าเป็นผู้ถูกกระทำ
ถึงมีคนร้ายมันก็ไม่กระจ่างอ่ะ มันไม่รู้สิ มันรู้สึกว่ามันยังเอ๊ะอยู่หลายที่มากเลย
อะไร ป้าพูดตรงกับช่างตั้ม พูดเป๊ะทุกคำทุกตอน เอ้า ข้อยก็เว้าตามคือลาวเว้า แล้วข้อยก็ได้ยินมันมาเว้ามาแบบนั้นครับ ข้อยเว้าจั่งใดซั่นน่ะ มันก็เว้าแบบนั้น เอา ข้อยตายต่อแสงไฟเลย
แล้วทีนี้มามื้อนี้ว่า
มามื้อนี้บ่ว่าบ่รู้บ่เห็น อ้าว มึงก็โพดโพดนะครับ พี่น้อง FC
คือปิ้นคักแท้
กูก็งึบเลยบัดนี้ ปิ้นวับเลย ปิ้นคือฝ่ามือเลยบัดนี้
ลิ้นทำไมมันพลิก
โอ้ นี่เนาะ เขาว่าลิ้นคนเราลิ้นไม่มีกระดูก ก็ที่จะกึดเมื่อใดจะกึดเมื่อใดก็เว้าแนวนั้นบัดนี้ นี่ไง คนเฮามันเชื่อใจกันบ่ได้หรอกครับ พี่น้อง FC นะ อันนี้แหละครับสิ่งที่เขาพูดนะ ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ไม่มีอะไรในตัวเองเลยสักอย่างนะ นี่แหละครับ การเอาตัวรอดของคนนะ การเอาตัวรอดของคนโดยที่ไม่ละอายปากละอายใจตัวเองนะ นี่ไง มันก็พลาดรับสารภาพว่าไปหาเขาจริงตามที่ป้าพูด แต่ป้ายังไม่ได้พูดไปถึงการทุ่มโต๊ะ บอกนะ
ไม่ มันรับแค่ว่ามันไป ปลด เขาเรียกว่าไงวะ
มันไปอะไร
ระบายความทุกข์
มันไประบาย มันไปอะไร มันไประบาย เหมือนไปปรึกษา เหมือนไปปรับทุกข์กัน
เออ ปรับทุกข์
ไปปรับทุกข์ มันก็ยอมรับสารภาพ แต่ว่าเรื่องการซื้ออันเครื่องสับมะพร้าวเนี่ย มันบ่ได้ว่ามันบ่ได้ออกความคิดเห็น มันบ่ได้เป็นความคิดของมัน เขาซื้อเองเขา มันว่ามันบ่ฮู้จัก มันบ่รู้เรื่องนำเขาบัดนี้ เอา นั่นไง นะครับ แล้วความจริงมันจะหาที่ไหนล่ะทีนี้ อันนี้แหละครับ เรื่องราวมันถึงบานปลายไงครับ เพราะอีนี่มันโกหกไง มันโกหกไงครับ พี่น้อง FC ไม่ยอมพูดความจริง พูดคลุมเครือไง
พูดตรงไปตรงมา
มันพูดตรงไปตรงมา ถ้าพูดตรงไปตรงมา มันจบแล้วครับผม มันจบแล้ว มันไม่เป็นแบบนี้
เรื่องไม่ใหญ่โตขนาดนี้หรอก
มันไม่ใหญ่โตแบบนี้หรอกครับ
จบแล้วอะ
เห็นไหมล่ะ อันนี้แหละครับที่ว่าการละคร <laughs> อันนี้ละ